สวัสดีค่ะ ต๊ะ พรทิภาเข็มทอง สมาชิกคริสตจักรพลานุภาพชีวิน ต๊ะเป็นคริสเตียนมาจะ2 ปีแล้วค่ะ แต่อยากมาเป็นคำพยาน และก็อยากมาแชร์ประสบการณ์ในคลิปนี้จากชีวิตต๊ะ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นให้ทุกท่านได้ฟัง ก่อนต๊ะมาเป็นคริสเตียน ต๊ะเคยสุดมาก่อน คำว่าสุดมาก่อนของต๊ะคืออะไร ต๊ะเคยแสวงหาทุกอย่าง ทุกด้าน เพื่อได้รับความรอด ความรอดในทางที่ต๊ะเข้าใจก็คือ การที่ต๊ะบูชากราบไหว้รูปเคารพ ดูดวงเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต และอื่นๆอีกมากมายในความเชื่อของต๊ะ ต๊ะทำแบบนี้เพื่ออะไรรู้ไหมคะ เพราะต๊ะกลัว ต๊ะกลัวการตกนรก ต๊ะกลัวบาป ต๊ะกลัวเวรกรรม ต๊ะกลัวกรรมเก่าตามทัน ต๊ะกลัวบาปบรรพบุรุษที่จะตกมาถึงต๊ะ ต๊ะอยากเป็นคนดีเพื่อได้ช่วยเหลือสังคม อยากประสบความสำเร็จในชีวิตในทุกๆด้าน สิ่งที่ต๊ะทำมาทั้งหมด เพียงแค่อยากหลุดพ้น เพื่อแสวงหาทางไปสวรรค์ เพื่ออยู่นิจนิรันดร์กาล จะได้ไม่ต้องมาเวียนว่ายตายเกิดอีก แต่แปลกไหมคะ สิ่งที่ต๊ะทำมาทั้งหมด ทำไมยังไม่ใช่ทางรอดของต๊ะ ปัญหาเริ่มเข้ามาในชีวิตต๊ะมากขึ้นมากขึ้น เริ่มพาต๊ะเดินไปในทางหายนะ ตัดสินใจในทางผิดๆ จนกระทั่งจุดพีคสุดในชีวิตต๊ะก็มาถึง ต๊ะเป็นโรคซึมเศร้าหนัก หนักจนไม่อยากมีชีวิตหรือลมหายใจอยู่บนโลกนี้แล้ว ในหัวคิดแต่จะฆ่าตัวตายทุกวัน จนหาวิธีที่จะอยากปลดชีวิตตัวเองลง และในวันที่ต๊ะเกือบจะไม่มีลมหายใจอยู่บนโลกนี้แล้ว ต๊ะก็ได้มีพี่คริสเตียนคนหนึ่ง ได้แนะนำให้ต๊ะไปที่คริสตจักรพลานุภาพชีวิน เป็นครั้งแรกในชีวิตต๊ะกับการเข้าไปที่คริสตจักรแห่งนี้ ไปด้วยน้ำตานองหน้าค่ะ ต๊ะได้พบกับอาจารย์แม่ ศิษยาภิบาลสุรินาถถาวรรัตน์ พอท่านเห็นน้ำตากับดวงตาอันโศกเศร้าของต๊ะ อาจารย์แม่ได้บอกต๊ะว่า พระเยซูคริสต์ผู้ทรงไถ่ต๊ะจากบาปได้ และได้เชิญให้ต๊ะต้อนรับพระเยซูคริสต์เป็นพระผู้ช่วยให้รอดของต๊ะ ต๊ะไม่รู้หรอกค่ะ ว่าจริงหรือไม่จริง เพราะต๊ะคิดแค่ตอนนั้นว่า ชีวิตต๊ะไม่มีอะไรจะเสียอีกแล้ว ต๊ะเลยยินดีอธิษฐาน ต้อนรับพระองค์ และรับการบัพติศมาด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์และด้วยไฟ โดยอาจารย์แม่วางมืออธิษฐานให้ต๊ะ ต๊ะทำไปต๊ะก็ร้องไห้ไป แต่ต๊ะสัมผัสและรู้ทันทีว่าต๊ะได้พบพระเจ้า ที่เป็นพระเจ้าของสวรรค์ที่ต๊ะตามหามาตลอดทั้งชีวิต พระวิญญาณบริสุทธิ์ได้เข้ามาประทับในจิตวิญญาณของต๊ะ สิ่งสำคัญอีกอย่างก็คือ อาจารย์แม่ได้เจิมต๊ะด้วยน้ำมันแห่งการรักษาโรคจากอิสราเอล เทแทบจะหมดขวดเลยค่ะ ต๊ะก็ได้รับการเจิมและล้มในไฟพระวิญญาณ มหัศจรรย์ก็เกิดขึ้นกับต๊ะในคืนนั้นเลย ต๊ะตื่นขึ้นมาเป็นคนละคน ต๊ะรู้เลยว่าต๊ะหาย ต๊ะมีพลัง มีแรงลุกขึ้นมาสู้ ต๊ะไม่อยู่ในห้องมืดอีกแล้ว ทุกอย่างเริ่มดูสดใส ตาเริ่มไปโบสถ์ทุกอาทิตย์ ตาไปรับการเจิมไฟพระวิญญาณทุกอาทิตย์ ไปรับการเรียนการสอนพระคำเทศนา ชีวิตตาก็เริ่มเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น ดีขึ้นในทุกๆวัน ตาไม่เคยกลับมาคิดฆ่าตัวตายอีกเลย นิสัยอารมณ์ฉุนเฉียวรุนแรงของตาก็เปลี่ยน ตามีสันติสุข ตารู้จักให้อภัยคนไม่ดีกับตา จิตวิญญาณตาเริ่มเติบโต ตามีแต่ทางคิดบวก ตารับมือได้หมดทุกอย่างกับสิ่งที่เข้ามาในชีวิตด้วยสติปัญญาที่พระเจ้าประทานให้ ตามีคำตอบทุกอย่างกับการมาใช้ชีวิตเป็นคริสเตียน จนตอนนี้ตาได้ถวายตัวเป็นผู้รับใช้คริสตจักรพลานุภาพชีวินเรียบร้อยแล้วนะคะ การที่ตาได้มาพบพระเยซูคริสต์ ตาเชื่อว่าไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แล้วท่านที่ดูคลิปนี้อยู่ ตาก็เชื่อว่าไม่ใช่เรื่องบังเอิญเช่นกัน หากพระเยซูคริสต์ไม่ได้ให้ลมหายใจชีวิตตาขึ้นมาใหม่ในคืนคืนนั้น ตาคงไม่มีโอกาสได้มาทำคลิปนี้ พระเยซูคือความรัก ความรักความยิ่งใหญ่ของพระองค์นั้นมีอยู่จริงค่ะ พระองค์ทรงไถ่ชีวิตให้คนบาปอย่างตา และเป็นแพทย์ผู้ประเสริฐในเวลาเดียวกัน พระองค์คือคำตอบในชีวิตของตา พระองค์ไถ่บาปให้ตาแล้ว ตาได้รับความรอดจากนรก พระเจ้ายืนยันว่าตาจะได้ไปอยู่บนสวรรค์นิรันดร์กาล หากท่านใดดูคลิปนี้อยู่ แล้วอยากมารู้มาสัมผัสในแบบที่ตาสัมผัส ใครยังสับสนอยู่ ไม่มีทางออกในชีวิต ลองเปิดใจค่ะ ติดต่อมาตามที่อยู่เบอร์โทรคริสตจักรพลานุภาพชีวิน ตามที่ตาได้ลงไว้ให้ด้านล่างนี้นะคะ จงขอแล้วจะได้ จงหาแล้วจะพบ จงเคาะแล้วจะเปิดให้กับพวกท่าน ตาขอบคุณพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุดของตา และตาขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านที่ดูคลิปนี้ สวัสดีค่ะ